เจาะใจนะครับยังคงอยู่ในลอสแองเจลิสนะครับมาดูแรงบันดาลใจจากอเมริกากันนะครับกับวรรณสิงห์ประเสริฐกุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
เอาละมีอะไรยังไงครับ
พี่ดูเราอยู่กันมาหลายสัปดาห์แล้วนะฮะแล้วเราก็ได้เห็นเรื่องราวของความสำเร็จของคนไทยที่นี่
ครับ อืม
ด้วยความสามารถด้วยความพยายามด้วยโชคอะไรก็ตามแต่
อืม
ทำให้เกิดอาณาจักรคนไทยที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาที่นี่
ครับ
เรียกเรียกอย่างนั้นได้ไหม
ได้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 
อ่าเป็นดินแดนคนไทยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกด้านหนึ่งของสังคมไทยที่นี่ฮะคือคนที่มาแล้ว
ครับ
ไม่สบายนักไม่สำเร็จนักอาจจะอยู่อย่างลำบากหน่อย
คือไม่ได้ว่าสวยหรูงดงามอย่างในจินตนาการของคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยว่าอุ้ยคนมาอยู่อเมริกาเนี่ยจะต้องเก่งสุดยอด
ใช่ อ่ารวยเอออ่าต้องคิดเรื่องรวยก่อนเลยนะฮะจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนคนไทยที่มาที่นี่ครับเขาแบ่งกันเป็นสามยุคสาม
อดทนแล้วก็รวยแล้วก็สบาย อ่า
generation ยุคหลังที่เริ่มมีการเปิดให้คนไทยเข้ามาทำงานที่นี่เยอะๆมาเพื่อหาอะไรที่ดีกว่าในชีวิตมาเพราะความจำเป็นนะครับผมคนไทยที่มาในยุคนี้เนี่ยก็มาในฐานะแรงงานที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในแขนงใดแขนงหนึ่ง
ใช่ใช่
มาทำงานแล้วก็มากันเป็นจำนวนมากนะครับผมเราได้ยินเรื่องราวบ่อยๆที่ขายที่ขายรถ
ให้นายหน้าเพื่อจะมา
ขายบ้านอ่าเพื่อที่จะขออนุญาตขอวีซ่ามาทำงานที่นี่ได้แต่สุดท้ายมาแล้วก็ต้องมาเจอกับสภาวะที่ลำบากสักหน่อยนะครับแม่ครัวใช้แรงงานเออ
ครับ มาใช้แรงงานเกษตรมาอยู่ในร้านอาหารมาเป็นลูกจ้างอะไรเหล่านี้
ใช่ ครับอ่านั่นแหละมาเป็นลูกจ้างเขา
อ่า อืม
นะครับผมแล้วก็ต้องทำงานกันหนักซึ่งแน่นอนไม่ได้มีแค่ในอเมริกาแต่สำหรับชุมชนไทยที่อเมริกาก็มีคนที่เป็นส่วนนี้ของสังคมอยู่เยอะมากบางทีอาจจะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็เขาไม่ได้อยู่อย่างที่เราคิดไว้ไม่ได้เป็นอเมริกาอย่างที่คิดไว้คือหนึ่งทำงานหนักมาก กะละ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงก็มีนะฮะ
โห
ทำงานโหมกันไปโหมกันไป
โอ้โห
แล้วก็ส่วนใหญ่มากันอายุน้อยๆยี่สิบกว่าๆมันยังไม่มีปัญหาอะไรมากไงก็ทำงานกันหนักได้นะฮะแล้วความเป็นอยู่ก็อัตคัดบางครั้งก็ต้องเช่าอพาร์ตเมนต์เดียวอยู่กัน
ครับ
เจ็ดแปด คนนะฮะแบ่งแบ่งที่กันอยู่เพราะว่าค่าเช่ามันแพงที่นี่
อืม ครับ
นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาสุขภาพของคนไทยที่นี่การดูแลสุขภาพที่อเมริกาเนี่ยแพงมากนะครับผม
เชื่อ
เออคือเราเห็นกินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยก็แพงกว่าเมืองไทยแล้ว
อาหารก็แพงกว่าอะไรที่เป็นงานบริการแพงมากหมดใช่ไหมตัดผมก็บอกเป็นพันอ่ะ
อ่า โดยเฉพาะอาชีพที่บริการที่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่าง
หมอ
ทนายหรือหมอเนี่ยโอ้โหไปไกลมากนะฮะคือแน่นอนถ้าคุณป่วยเฉยๆเนี่ยอาจจะพันสองพันบาทอะไรก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณต้องผ่าตัดใหญ่เมื่อไหร่นะฮะซึ่งที่นี่เขาถือว่าหมอผ่าตัดนี่ก็เป็นอัปเกรดจากหมอธรรมดาขึ้นไปอีกเนี่ย
ครับ อืม อืม
ผ่าตัดไส้ติ่งธรรมดาธรรมดาอาจจะถึงล้านบาทได้
โห
ทำให้คนอเมริกาเนี่ยมีหลายกรณีมากที่แบบเอ่อติดหนี้ค่ารักษาพยาบาลแล้วประกาศตัวเองล้มละลาย
นี่คนอเมริกันเองนะ
อ่าใช่ฆ่าตัวตายทางการเงิน <laughs> เพื่อที่จะล้างหนี้ตัวเองทิ้งก็มีเยอะเหมือนกัน
เออ
นะฮะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือคนอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครที่ไม่มีประกันสุขภาพทุกคนมีเกือบจะหมดนะฮะแล้วก็โดยมีการปฏิรูปกฎหมายใหม่หลังจากประธานาธิบดีโอบามาเข้ามาก็บังคับให้ทุกคนมีประกันสุขภาพเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งซึ่งมีมาก่อนหน้า ยุคของโอบามาก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่า Medi-Cal นะฮะ Medi-Cal ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ดูแลคนที่มีรายได้น้อยในเชิงการดูแลสุขภาพ
อืม
คือถ้าคุณมีรายได้ต่ำกว่าแปดร้อยดอลลาร์ต่อเดือนซึ่งคูณเป็นเงินไทยประมาณสัก
สองห
สองหมื่นสี่พัน บาทนะฮะคุณจะได้รับการรักษาดูแลพยาบาลฟรี
สองหมื่นสี่นี่คือน้อยของเขาใช่ไหม
ของเขาของเขาคือน้อยฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็ดูบัญชีธนาคารดูงานที่ทำอยู่อะไรก็ว่ากันไป
ไอ้อย่างนี้รวมถึงคนไทยที่มาทำงานไหม
รวมถึงคนต่างชาติที่มาทำงานอย่างถูกกฎหมาย
อ๋อ
ต้องถูกกฎหมาย นะครับผมมีคือมีที่เขาเรียกว่าใบเขียวฮะ
อ่า
กรีนการ์ดเอ่อ
ก็แปลว่าคนไทยจำนวนมากเข้าไม่ถึงอันนี้ดิ
คนไทยหนึ่งไม่รู้ภาษาอังกฤษ ฟังไม่รู้เรื่องเออรายละเอียดอะไรเราก็ฟังไม่เข้าใจ
อยู่มาหลายปีแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เพราะคือชุมชนที่นี่แน่นแฟ้นนี่ฮะ
เพราะใช้แต่ภาษาไทยในในเมืองนี้อะไร
<laughs> ใช่ก็คือแง่ดีก็รักกันดีอีกแง่หนึ่งคือแบบทำไมมีแต่คนไทยอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็ในแง่ที่สองก็คือว่า เขามาอย่างไม่ถูกกฎหมายกันเยอะแล้วก็กลัวจะโดนส่งกลับกัน
โรบินฮูด
เอออาทิตย์เขาเรียกโรบินฮูดกันนะฮะไปถึง
เลยไม่กล้าไปหาหมอ
แล้วก็ไม่กล้ากลับไปไทยด้วยนะครับเพราะว่ากลับไปแล้วกลัวกลับมาใหม่ไม่ได้แต่จริงๆทั้งสองอย่างนะครับเป็นความเข้าใจผิดครับเพราะว่าจริงๆมีช่องทางที่คนไทยที่มาอยู่ที่นี่แล้วบางครั้งไม่ถูกกฎหมายด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ เข้าใจผิดเพราะว่าจริงๆเขารักษาให้เหรอ
รักษาให้เพราะว่าหน่วยงานที่ส่งคนกลับกับหน่วยงานโรงพยาบาลเนี่ยแยกกัน
อ่า อ๋อ
แล้วตอนก่อนมาหน้านี้ผมก็ไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น
จริงมันก็เป็นเรื่องดีนะไอการดูแลเขาเขาป่วยเขาจะแย่อยู่แล้วเนี่ยก็คุณจะรักษาเขา
อ่า ครับ ใช่ฮะ
ส่วนหน่วยจะจับเขาส่งกลับก็ว่ากันอีกทีเออ
ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็จริงๆระบบดูแลสุขภาพโรงพยาบาลที่อเมริกานี่ดีมากเพราะว่าเขามีกฎว่าคุณห้ามปฏิเสธใครไม่ให้เข้าโรงพยาบาลมาปุ๊บต้องรับตลอดนะครับผมแล้วก็ทำให้จริงๆแล้วมีมีช่องทางที่คนไทยจะสามารถได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาไม่รู้กันก็เลยเป็นที่มาขององค์กรที่เป็นเป็นเรื่องราวของเราในวันนี้ฮะชื่อองค์กรว่า
อ๋อ
Thai Health and Information Service นะฮะแปลเป็นไทยคือองค์กรดูแลสุขภาพและให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพของคนไทยซึ่งก่อตั้งโดยคุณนงเยาว์วรานนท์
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ โดยคนไทยเพื่อคนไทยผมอยากฟังคนไทยที่อยู่แบบว่าไม่รวยอ่ะก็กลับบ้านสิ
โดยคนไทยที่นี่ ใช่ผมก็ถามอย่างเดียวกันเดี๋ยวมีคำตอบให้ดูครับ
อืม ดีครับ
อยากจะเห็นภาพชัดเจนนะว่าคนไทยอยู่กันยังไงที่นี่โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่ต้องทำงานหนักหรือว่าอาจจะต้องการความช่วยเหลือด้านการดูแลสุขภาพในภายหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาเขามาเนี่ยนะคะเขาก็จะดูว่า เขาทำงานอะไรได้บ้าง
ครับ
ใช่ไหมคะสภาพความรู้การศึกษาที่เขาได้มา
ครับ
ที่มานี่รุ่นที่สามนี่ลำบากมาก
ครับ
นะคะแล้วก็ ทำงานก็ แล้วแต่มีงานให้ อาจจะทำงานที่โรงงานเย็บผ้า
ครับ
หรือทำร้านอาหารนะคะ
คนไทยที่มาคือมีความหวังว่าชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
นะ ปัญหาเรื่องสุขภาพที่เขาเจอบ่อยๆก็เป็นที่มาให้เกิดองค์กรอย่างไทยเฮลท์ขึ้นมาใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้ตั้งมาแล้วกี่ปีนะครับผม
ใช่ค่ะ ทั้งหมดสิบเจ็ดปีค่ะนะคะแต่ก่อนนั้นก็ได้ทำงานเกี่ยวทางด้านสุขภาพมานะคะได้ศึกษาสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยเรา
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็ถึงได้จัดองค์การนี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะให้ความสะดวกเป็นตัวกลางให้เขาทราบว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับผม
มีอะไรเราสามารถจะช่วยได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
ครับ อะไร ที่มันแย่ซะจนบันดาลใจให้ต้องต้องทำแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ การที่สังเกตนะคะเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเจ็บป่วย
ครับ
เพราะทุกคนที่มานะอายุประมาณอย่างน้อยยี่สิบปีอายุยังน้อยกันอยู่ที่นี่
เขามีความเชื่อว่ารายได้ที่อเมริกาจะดีมากไม่ได้กะคิดถึงชีวิตด้านอื่นเลย
ไม่คิดค่ะไม่ได้คิดทั้งเขาทำงานเขาเก็บ
ครับผม
นะคะสะสมส่งไปเมืองไทยส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่อยู่อย่างสบายทุกคนเนี่ยมาเขาถือว่าเขาทำงานมากเท่าไหร่เขาก็ได้เงินมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ของเวลาที่ทำงานใช่ไหมอย่างน้อย
อืม
สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการที่เครียดจากการเคร่งงาน อาหารก็ทานไม่เป็นเวลา
ครับ
นะคะและความเครียดความที่จะต้องแข่งขันกับคนอื่นพอเจ็บป่วยนี่เจ็บป่วยหนักเลยทันทีถ้าเราหาเงินได้ชั่วโมงละสองเหรียญเนี่ย
ครับ
ค่าหาหมอสามสิบเหรียญเนี่ยแพงนะคะเมื่อก่อนนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังสามสิบเหรียญอยู่ อันนี้พูดถึงการหาหมอนะคะถ้าเกิดเป็นอะไรนิดหน่อย
แต่ถ้าผ่าตัดอะไรนี่แพงมาก
ผ่าตัดทางโรงพยาบาลเขาช่วยเหลือคนซึ่งไม่มีเงินนะคะซึ่งไม่มีอินชอรันเขายินดีที่จะช่วยนะคะไม่มีปัญหา
แม้กระทั่งเป็นคนต่างด้าวก็ตาม
ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า มนุษยธรรม
ครับผม
นะคะ human rights
สิ่งที่ช่วยเหลือคนไทยคืออะไรครับ
เราพยายามที่เข้าถึงชุมชนนะคะ
ครับผม
เราจัดกิจกรรมบ่อยๆลงหนังสือพิมพ์หรือไม่ก็พยายามติดต่อ คนซึ่งเราเคยรู้จักให้เขาติดต่อเพื่อนฝูงให้เขารู้ค่ะว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมานะคะให้ติดต่อเรา
ครับ
เราสามารถจะช่วยได้เราสามารถจะแนะนำนำแนะนำทางได้มีสถานที่ที่บริการถูกนะคะตาม สมรรถภาพของตัวเองที่สามารถจะจ่ายได้
ครับผม
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเราติดต่อทางรัฐบาลให้ช่วยเหลือก็มีองค์กรเราประสานงานกัน
ครับผม
เพื่อจะประนีประนอมนะต่อรองนะคะหรือผ่อนจ่าย
ก็คือเป็นกันชนเป็นตัว
ใช่ค่ะ
คอยต่อรองระหว่างคนที่เขาอาจจะกลัวที่จะไปเองเพื่อดูแลเรื่องสุขภาพของคนไทยที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผมไทยเฮลท์เองนี่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางไหนบ้างครับผม
ค่ะ ก็มีส่วนใหญ่เหมือนกันที่บริจาคมานะคะตอนนี้เงินส่วนใหญ่จะเป็นเงินบริจาคที่ดันนะรันศูนย์เราอยู่
คุณหมอช่วยเล่าประสบการณ์ดูแลคนไทยที่นี่นะครับ
ตอนนี้หลังจากตัวเอง retire แล้วมาเจ็ดปีกว่าเนี่ย
ฮะ
ก็พอดีเจ้าของสถานี แนททีวีเนี่ย
ครับ
ขอให้ดิฉันเนี่ยไปพูดเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพทั่วๆไปหัวข้ออะไรก็ได้ดิฉันก็รับทันที
ครับ หน้าที่หลักคือให้ความรู้ด้านสุขภาพในรายการใช่ไหมครับผมแล้วมีคนมาปรึกษาเลยไหมครับ
มีมีคนโทรเข้ามาปรึกษานั่นเลย
ส่วนใหญ่ปรึกษาเรื่องอะไรครับ
โทร โทรกันมาทั่ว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 สหรัฐเลยค่ะก็
อืมครับผม
ก็เรื่องต่างๆโรคต่างๆที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเราวินิจฉัยได้แล้วก็วินิจฉัยไปคิดว่าตัวเองเป็นหมอเราสามารถจะไปอ่านแล้วก็ย่อยมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจด้วยคำพูดที่ง่ายๆยังไงเราก็มีความรู้มากกว่าประชาชน
ครับ อืมครับ ครับผม
นะคะถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นสาขาของตัวเองก็ยินดี
ครับ คุณสมานอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ครับ อ๋อยี่สิบปีครับมาอยู่โกซารี่
ครับ ก็คือที่นี่ใช่ไหมฮะ
ที่นี่
ทำไมถึงไม่อยู่ไทยครับ
ฮะ
ทำไมถึงไม่อยู่ไทยฮะ
ก็อยู่มานานแล้ว <laughs> อยู่บ้านเรามีลูกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วพอดีแฟนแฟนเสียด้วย
ครับ
แล้วก็นึกได้เอ้ยลูกจะไม่โตนี่ถ้าเราอยู่เมืองไทยส่งเรียนไม่เต็มที่ถ้ามาอยู่นี่เราส่งแต่ว่าเต็มที่ได้จนทุกวันนี้จบจบปริญญาตรีแล้วทำงานได้แล้วสบายแล้ว
ป่วยเป็นปัญหาสุขภาพอะไรสามารถรักษาได้ได้ไหมฮะ
อ๋อก็ หมอนงยาวนี่ฮะที่ศูนย์นี่
ครับ ก็คือคุณนงเยาจะช่วยเป็นคนคอยคุย
ช่วย ใช่เป็นล่ามช่วย
อ่าไม่เคยต้องเสียเงินเลยฮะ
ไม่เสียเลย
ป่วยเล็กน้อยก็ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ <coughs> ฟรีหมด
นี่คือเป็นข้อดีของอเมริกาตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
ยังอยากอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆไหมฮะหรือว่ากะจะกลับไทยในอนาคต
อ๋อคงจะไม่ได้กลับแหละพออยู่ที่นี่แล้ว
อ่า
มาเที่ยวแล้วพอดีนั่งเรือบินมาก็เลยมาดูแล้วก็เลยเปลี่ยนใจ
อยู่มากี่ปีแล้วนะฮะ
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบเอ่อ
ตั้งแต่ไม่สบายก็เลยมาทำขนมขายทำแล้วก็ใส่รถเข็นเดินมาขายค่ะ
แล้วสุขภาพนี่คือเราสามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็รักษาฟรีทุกอย่างได้หมดเลยเหรอครับ
ได้หมดค่ะ เท้า เท้านี่ของฉันใส่รองเท้าไม่ได้ก็ไปหาเขาเขาก็ไปสั่งตัดให้ ก็ตัดรองเท้าให้
เออ
ฟรี
คือถ้าไม่มีตรงนี้ก็แย่แล้วใช่ไหม
ก็ถ้าไม่มีก็แย่ค่ะ
แล้วครอบครัวไม่มีเลยเหรอครับที่นี่
ไม่มีค่ะมาคนเดียวค่ะที่เมืองไทยยังมีพี่น้องอยู่ค่ะ
ครับผมแล้วทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ทำไมไม่กลับไปอยู่กับพี่น้อง
อืมอยู่ที่นี่มันดีชีวิตมันดีกว่าที่เมืองไทยก็คือการรักษาการดูแลสุขภาพ
ตอนนี้งานก็ไม่ได้หนักมากแล้วฮะ
ก็ไม่ได้หนักค่ะเพียงแต่ทำขนมขายไปวันๆนึงแต่ก็ยังอยู่ได้ดีกว่าที่อยู่เมืองไทยค่ะ
คนไทยอยู่ที่อเมริกาต้องสบายต้องมีความสำเร็จในชีวิต
อืม อืมไม่นะครับคิดว่าที่นี่ลำบากกว่าเมืองไทยเยอะฮะแต่ว่าที่นี่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือคนที่นี่จะเริ่มต้น
ครับ
ทำสร้างตัวเองได้เร็วกว่าที่เมืองไทยบางพอ
ครับเวลาเข้างานออกงานนานประมาณไหนฮะต่อวัน
อ๋อนานครับผมก็คือทำสิบสองชั่วโมงครับสิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงเลยครับ
อือหือคนไทยมาใช้ชีวิตแบบนี้เยอะไหมฮะ
คิดว่าร้อยละเก้าสิบนะน่าจะได้เพราะว่าคน
คือมามาดิ้นรนอย่างนี้แต่อารมณ์อยากกลับบ้านมันมีอยู่แล้วใช่ไหมมัน
ก็มีฮะอยากกลับไปอยู่กับแม่แต่ว่าคิดไปก็ไม่รู้ไปทำอะไรก็เลย
อืม
ต้องอยู่ไปเรื่อยๆครับ
ผมมีความรู้สึกสองอย่างนะ
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือเออจริงบางทีเราจินตนาการอย่างเดียวว่าอุ้ยไปเมืองนอกต้องดี มันก็ไม่ได้ชีวิตมันไม่ไม่ไม่มีอะไรร้อยไม่มีอะไรตายตัวหรอกใช่ไหม
อืม ไม่ง่ายขนาดนั้นอ่ะเออ ครับผม ฮะ
กับสองพอคนอยู่เยอะๆเนี่ยมันมีความซับซ้อนนะ
ครับ
จะมาคิดแต่ทำมาหากินไม่ได้มันต้องมีความคิดว่าช่วยเหลือกันแบบคิดแบบไทยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าต้องช่วยกัน
เพราะว่าอยู่ไปมันไม่ได้ทำงานอย่างเดียวมันมีด้านอื่นของชีวิตมากมายจะกินจะใช้จะรักษาสุขภาพอะไรก็ตามแต่แต่อย่างที่พี่ดูพูดคือคนไทยยังไงก็ช่วยกันนะฮะคือไม่ต้องแค่คนที่อยู่ที่นี่ก็ได้พวกเราเดินไปเดินมาแถวนี้เลี้ยงข้าวช่วยเหลืออะไรก็ตาม
ครับครับ อ่า เขาก็มาช่วยเขาเจอสิงเขาก็ดีใจแหละ
อ่าเจอกันโอ้ยคุณดูครับติดตามมานานนะฮะอะไร
ค่ะ
ก็ เลยเห็นได้ชัดว่าคนไทยเนี่ยช่วยเหลือกันด้วยใจซะเยอะขณะที่ถ้าเทียบกับอเมริกาแบบเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือด้วยใจมากเท่าเราแต่ว่า
ใช่ เขาช่วยเพราะมันระบบใช่ไหม
ใช่ระบบเขาช่วยกันเขาดูแลกันในเชิงสังคม
อ่า อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้ใจมากก็ได้นะฮะขณะที่คนไทยเนี่ยใช้ใจเยอะซึ่งเป็นเรื่องดีแต่ว่าพอสะท้อนกลับไประบบที่บ้านเราผมเองยอมรับว่างงมาก
ครับ อยากให้ระบบเราดีด้วย
ผมยังไม่ ใช่ก็เลยคิดว่าถ้ามีองค์กรอย่างไทยเฮลท์ที่ช่วย
ให้ข้อมูลหน่อย
ให้ข้อมูล
อ่า
ทั้งกับทุกคนในทุกระดับรายได้ของสังคมเนี่ยน่าจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะฮะสำหรับสังคมไทยด้วยครับผม
อืม ฮะอ่ะก็เป็นนั้นว่าเรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าคนไทยยังมีน้ำใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก
ช่วยเหลือกันตลอดครับผม
แล้วตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นและเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นต่อไปในอนาคต
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเสริมก็คือระบบสังคมที่ดีตามมาด้วยครับผม
ระบบที่ดี ใช่ครับชัดเจนครับขอบคุณมากครับวรรณสิงห์ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากสิงห์ไลฟ์ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่พฤหัสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะเราคือทีมเดียวกัน ทีมคนไทยหัวใจสิงห์
ความสำเร็จของคนไทยในต่างแดนทุกคน คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ร่วมกันแสดงพลังให้โลกรู้ พลังของคนไทยหัวใจสิงห์
คนไทยยูไนเต็ดร่วมชื่นชมคนไทยหัวใจสิงห์